Dance meditation เมื่อเช้าเนี่ยครับ ก็คือครับคือการกล้าแสดงออกการกับการได้อยู่กับตัวเองนะครับการฝึกจิตสมาธิแล้วก็โฟกัสอยู่ที่ อะไรที่ปวดวางน้ำหนักลงฝ่าเท้าแล้วจิตอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมชอบนะครับมันได้แบบมันได้ผ่อนคลายมันได้เพลินแต่ว่ามันจะมีติดความมันจะมีอัตราตัวเองอยู่เราก็โฟกัสกลับมาตัวเองหลังๆก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วก็เบาขึ้นเยอะเลยครับตรงนี้ก็เลยแบบอ๋อเด็กๆเขาคิดแบบนี้เราต้องกลับมาเป็นเด็กอีกทีนะ
กิจกรรม movement นะคะแล้วก็ประกอบดนตรี ทีแรกสติมันก็หลุดๆเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเราไปคิดเรื่องอื่น แต่พอมีการ movement ร่างกายเกิดขึ้น แล้วก็มีโจทย์ว่าเราได้เป็นอิสระรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เหมือนกับเราได้อยู่ในโลกของเราเพราะครูให้หลับตาด้วยใช่ไหมคะเราอยากทำอะไรก็ได้มันรู้สึกมีอิสระบางอย่างเกิดขึ้น สมาธิมันจะจดจ่ออยู่กับท่าทางหรือที่ครูบอกว่าให้ไปจับอยู่กับที่ฝ่าเท้า รู้สึกว่าเราสติที่เราเคยหลุดล่องลอยไปเรื่องงานเรื่องอะไรค่ะมันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นว่ามีสติมากขึ้นนะคะ แล้วก็เราอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ
เราได้รู้จักตัวเองเหมือนเราได้คุยกับตัวเองซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้ จะได้ให้ความสำคัญกับตัวเองเท่าไหร่คือเราจะโฟกัสกับลูกกับภรรยากับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับกับสิ่งต่างๆรอบตัวแต่ว่ากิจกรรมเมื่อเช้าเนี่ยทำให้เราได้ คุยกับตัวเองถามตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่ณปัจจุบันว่าเรากำลังรู้สึกอะไรเรา อยากทำอะไร กายเราใจเราเท้าเรามือเราขยับเรารู้ครับว่าเรารู้สึกอย่างไรกับมันเรารักมันเรารักตัวเอง เราก็ปลดปล่อยมันทำให้ร่างกายผ่อนคลายอย่างเงี้ยครับ
ครับก็มันทำให้รู้สึกเหมือนกับเราอยู่ในโลกของตัวเองหลุดเข้าไปแบบเหมือนมีเราอยู่คนเดียวรู้สึกเกรง เขินที่จะแบบออกท่าออกทางอะไรอย่างเงี้ยครับแต่การได้ขยับร่างกายมันจะทำให้เราแบบผ่อนคลายแล้วก็อยู่กับตัวเองมีสมาธิ ดีขึ้นนะครับ